อันนี้เป็นไส้ไก่ปะหรือไส้เป็ด ฮะ
ใช่
ไส้ไก่นะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต นั่งคุย อ่านี่คืออะไรนะครับ เขาเรียกว่า ภาษาลาวนี่
เสียบเตอไก่
เสียบเตอไก่ เสียบเตอไก่ <laughs> งงเหมือนกัน เสียบเอาไว้ปิ้งนะเสียบเตอไก่ ที่นี่เปิดกี่โมงครับ เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดได้ทราบไหมคะ
อ๋อเหรอ ฮะเปิดแต่เช้าปิดแล้วปิดกี่โมงเลย
ว่าบ่ได้คันเราบ่มีแค่ปิดแต่โมงเขาก็อ่านเพราะว่าเขาอยู่นอกมันเยอะ
อืม
คันว่าบ่มีแค่ก็อ่านได้คันมีแค่ก็ถ้าเปิดสองโมงก็ถ้าเดียว
อ๋อแต่ส่วนใหญ่จะเย็นๆนะ อ๋อเย็นๆกินแล้วเช้าๆยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ มาดูบรรยากาศแล้วก็ บรรยากาศเย็นๆแล้วก็ริมถนนต้น กกเป็ด กกตีนเป็ด <laughs> กกตีนเป็ดผมจำไว้ได้ทีกกตีนเป็ดนี่ครับต้นใหญ่ๆร่มๆแบบนี้ ผ่านมาวังเวียงเลยมาสักจักหลัก เลยมาจากวังเมืองเวียงจักหลัก ประมาณสี่หลักเห็นสะพานข้ามเห็นสะพานข้ามแม่น้ำปากเปาะหรือขัวปากเปาะก็ เบิ่งซ้ายได้เลยฮะเห็น กกตีนเป็ดตรงนี้ครับแวะมาได้เลยครับเดี๋ยวผมไปทานเฝอข้าวเปียกเส้นต่อ ฮะ ไม่รออะไรกับอันแน่ทัวร์ไปแล้วผู้สาวขอบใจเด้อ มาดูเจ้าเบิง เบิงอีกอย่างครับ ใช่เบิงอีกอย่างอะไรนะ เสียบอะไรนะเสียบเตอเป็ดเตอไก่ เสียบเตอไก่ <laughs> หมายถึงว่าเสียบไส้ไก่ใช่ป่ะ อ่า โอเค เรียบร้อย อยากเบิ่งหน่อยเด้อ ผมมากิน ข้าวเปียกเส้นกับตำหมี่ที่ร้านริมทางออกมาจากวังเวียงประมาณสักห้าหกกิโลเมตรนะบรรยากาศดีครับ ผมเห็นเป็นเรือนแค่หน้านั่งแล้วก็มีหน้าร้านร่มๆครับก็เลยแวะมา สั่งเฝอทานนะครับ เป็นบรรยากาศร้านแบบบ้านๆครับนี้ผมชอบเลยอันแน่โทต้องกินสไตล์นี้ครับอยู่แบบนี้เลย โอ้บรรยากาศดีเดี๋ยวจะทานข้าวเปียกเส้นให้ดู นี่ไว้ปิ้งอีกอย่างนะ
<laughs> ในล้างหน้า
เอาเป็นอย่างครับ
แล้วกลางคืนรถวิ่งเยอะไหมคะ จะเป็นรถมีเยอะ มีตลอด
<laughs> ลอง
ทางเส้นเดียว
อืม ไอที่ย่างก่อไฟเนี่ยเอาไว้ปิ้งอีหยัง ก่อไฟ
ปิ้งเอ็น
ฮะ
ปิ้งเอ็น
เอ็นเอ็นเนื้อ เอ็นหมู
เงือกงัวแล้วก็เป็นเตอไก่ ไก่ไก่
อ๋อ อ๋อ
ปิ้งเอ็นมีไข่ลูกมีตำมีลาบมีแกงมีเฝอกับเปียก
อืม ผมเห็นร้านน่านั่งมากเลยแวะเลยวันพันหัวกลับเลยกำลังจะไป
มะเขือนี่ก็ยังสวยด้วยค่ะคือ สดมากเลย
มะเขือบักเขือ นี่ตำหมี่นะ
ตำหมี่นี่ใช้เส้นอะไรคะเส้นข้าวเปียก
เชียงเฝอ
เส้นเฝอ
นั่น
อืม ไม่เคยกินเส้นเฝอครับวันนี้ได้ลองกินตำหมี่เส้นเฝอ
ปลาร้านี่หมักเองนะคะ
ซื้อเอา
อืม
ซื้อเอาเนาะต้มยังคะ ได้ต้มอ่ะอ๋อไม่ได้ต้ม
อย่าง ต้มต้มปลาแดก
ต้ม
ต้ม
นั่นแหละเป็นปลาแดกสุก
อ๋อปลาแดกสุกต้มแล้วนะคะ
อืม
ปลาร้าที่ไม่ต้องตัว
โอ้โหมีที่บีบมะนาวแจ๋ว
ใส่เส้นอีกค่ะลองต้มดู
<laughs> ประเทศไทยจะเป็นพลาสติก เออเป็นเป็นอ๋อมีเป็น ไม่เคยเห็นนะผมไม่ค่อยได้เข้าครัวก็เลยไม่เห็น มีที่บีบมะนาวเป็นไม้ด้วย
เอาก็
น่าจะดี
อ่านี่ค่ะปลาร้าค่ะ ปลาร้าต้มแล้วก็จะไม่มีไม่มี ไม่มีตัวแล้ว
ใช้เส้นได้เอาบ่
เส้นนี้ต้องต้มก่อนเนาะ อืม
ความหอมจะถูก
ขนมจะได้มือ
จะอมหัว
ใส่เส้นเฝอ อันนี้คือใส่เส้นเฝอแล้วก็ใส่ผักไว้ปรุงทีเดียวเลยใช่ไหมครับ
เอาใส่ก่อน
ใส่ก่อนอ๋อ
ใส่สุกตัวก็ได้น้อยเราต้องใส่กระโต้
อืม โอเค โอ้น่ากินมากครับเวลาเวลาอยู่ในกระทะนี่อย่างกับแกง <laughs> คือต้มเฉยๆครับนี่ครับผักบุ้ง ใส่ปะ ฝนเริ่มตกแล้ว
เดี๋ยวคนเดิน ไม่ได้ไปไปเที่ยวแกงหี่วะ
ยังเคยไปแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปกลัวน้ำน้ำน้ำเยอะน้ำหลาย
น้ำลาย
ป๊าบนี่ครับตักข้าวกระทอนครับ วิธีการทำนี่ น่าดู มากครับ นี่ป๊าบแล้วก็ลวกน้ำเย็น จัดไป
ตัดไปออก จะหมด
ป๊าบใส่ครับนี่ครับ โอ้โหนี่รู้แล้ว อย่างนี้นี่เองตำมี่ ปั๊บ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  เสียงครกครับ ปะทะกระสาก ภาษาลาวครกนี่เรียกว่าอีหยัง
จักคือกัน
ครกแล้วสากไม้ตีพริก
แม่น ซาก
อาสากเหรอ
แม่นละ
อ๋อสากก็คือสากนะออกใกล้เคียงเลยภาษา
อยู่ไทยก็เอิ้นซากว่ะ ซาก
อ่าแม่นไทยสาก จัดไป เรียบร้อยครับตำหมี่ บ้านปากเปาะสปปลาว
ทางกกตีนเป็ด
มึง อ่าอีอย่างนะอะไรเอ่ยว่าอะไรนะ
แต่เจ้าห้องแต่กกตีนเป็ดเพราะว่ามันมีกกตีนเป็ดสองกก ต้นตีนเป็ด
คือ ฮะ
ต้นตีนเป็ด
ต้นตีนเป็ดอ๋อมันจะมีสองร้านร้านเอื้อยนี่เขาเป็นร้านที่สองกกตีนเป็ดคือหมายถึงต้นตีนเป็ด
ตีนเป็ด
อ๋อ ผมก็งงอ๋อยังมีสองร้านเมื่อกี้ผมเลยมาร้านหนึ่งพอดีร้านนี้น่านั่งผมก็เลยแวะมาอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว นี่ครับต้นตีนเป็ดอยู่ตรงนี้นี่เอง ร้านนี้ครับ นี่ เห็นไหม แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงด้านนู้นครับ จะเป็นร้านใกล้เคียงกันแต่ว่าร้านเอ้ยก็น่านั่งดีบรรยากาศดีเดี๋ยวผมจะไปชิมตำหมี่ ของสปปลาวให้เพื่อนๆได้ติดตามอันแน่ทัวร์กินที่นอนออนไลน์นะครับ โอ้ยนี่ครับบรรยากาศเห็นไหม มีบ้านเปาะมีวัวด้วยครับวิ่งผ่านที่ ริมถนนครับ ตรงนี้เย็นๆน่าจะเป็นร้านที่มีคนเข้ามาใช้บริการกันเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้องๆที่ร้านนี้น่ารักทุกคนเลย ครับจะสั่งเบียร์หน่อย อ๋อมีรถเมล์วิ่งอยู่ผู้สาว เบียร์ค่อยได้ยัง <laughs> อ๋อเหรอ ต้องแช่เย็นนะอ๋อนี่ครับผมกำลังงง <laughs> ก็เลยไม่เข้าใจครับอาจจะแบบเรามาต่างถิ่นนะก็ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อนๆได้ติดตามกันครับ แช่เย็นแล้ว อันนี้ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมมาอยู่ร้าน อาหารริมทางบ้านปากเปาะนะครับที่ต้นตีนเป็ด กกเป็ดเป็นมาผู้สาว ผู้สาว เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ยอ้ายต้น กกตีนเป็ดอ๋อต้นตีนเป็ดนะ มาชิมข้าวเปียกเส้นร้านนี้ครับแล้วก็มาชิมส้มตำตำหมี่นะโหหน้าตาน่ากินมากเมื่อกี้ผมถ่ายมีคลิปวิดีโอให้ดูวิธีการตำหมี่ ของบ้านปักเป็ดที่ กกตีนเป็ด <laughs> เรียกผิดเรียกถูกไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็ขออนุญาตชิม ชิมตำหมี่นะครับนี่ครับหน้าตาน่าทานมากครับแล้วก็ ให้คิวชาแนลชิมไปแล้วนี่ตอนต่อไปแน่ทัวร์จะชิมบ้างครับเส้นที่ใช้คือเส้นเส้นเฝอนะ ซึ่งปกติเราจะผมจะชอบกินตำข้าวเปียกเส้น แต่ว่าอันนี้เป็นเส้นเฝอนะสั่งเบียร์ไปหนึ่งแก้วเดี๋ยวรอมาส่งครับ ก่อนอื่นขอชิมตำหมี่ก่อน อื้อหือ อร่อยมาก ขนาดอิ่มๆมาเนี่ยอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยมากเลย อร่อยหรือไม่รู้แต่บอกแซ่บหลาย คืออร่อยมากครับ อืม นี่ครับโอ้โหอร่อยมากครับ ชิมสักสองคำครับตากล้องจะบ่นว่าแดงหมดเออโทษทีครับกินหมดพูดไม่พอแล้วผมนี่เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะโทษทีนะพอดีเป็นคนบ้านนอกครับ อือหือ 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 กินกับปากครับ น้องๆหัวเราะ เดี๋ยวจะให้น้องๆออกกล้องใหม่นะ ก็เดี๋ยวมาเดินมาวัดจะถ่ายกล้องให้ได้เบิ่งเลยว่าน้องที่นี่น่ารักนะ แล้วก็คำต่อไปขออนุญาตชิม ข้าวเปียกเส้น ซิ้นวัว ชิมน้ำซุปก่อนอันนี้ไม่ได้ไปถ่ายวิธีการทำนะพอดีนั่งนั่งเพลินไปหน่อย อืมกำลังดีนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ขอมะนาว ผมเป็นคนชอบกินเปลือกมะนาวครับผมจะใส่มะนาวก็แล้วกันนะ อย่างเดียวเลยโอ้ยตายตาย นี่ครับแล้วก็เขาจะมีเครื่องปรุงให้ เห็นไหม คือแล้วก็ใส่นี่ไปต้องใส่น้ำพริกสูตรเขาเลยอ่ะใส่สักหน่อยก็ใส่ละ ทำได้น่าทานมากครับร้านนี้อืมว่าแล้วทำไมหนุ่มๆถึงมาเยอะ เราดูนี่ เป็นไง โอ้ยส้มตำก็อร่อยไม่ผิดหวังครับมาร้านนี้จานเท่าไหร่นะสิบห้าพันนะ ซิมซิมซิม อืม เออแซ่บละแซ่บละ ซิมสักหนึ่งคำ แป๊บนะ น้ำอันนี้น้ำแจ่วอร่อยมากเลย อืม เส้นเหนียว เส้นเหนียวนุ่มมาก จะเส้นซื้อจะหรือจะเส้นทำแต่ว่าเส้นเหนียวนุ่มมาก อันนี้ไม่รู้อะ แล้วก็จะขอขออนุญาตชิมอีกคำหนึ่งนะแล้วก็จะชิมเปลือกมะนาวให้เพื่อนๆได้ดูครับเพื่อนๆที่ติดตามผมชอบดูผมกินเปลือกมะนาวแต่ผมจะกินโชว์ให้ดูครับว่ามันอร่อยขนาดไหน อืม สุดยอด perfect ชิมเปลือกไก่ด้วยซ้ำนี่ครับขออนุญาตชิมเปลือกมะนาวเพื่อนๆได้ดูนะว่ามันอร่อยจริงนะสำหรับผม นี่ครับดูนี่ อือหือ อือหือสุดยอดครับขมๆเปรี้ยวๆนิดๆอือหือ ได้ใจมาก สุดยอดมาก เบียร์ไม่มาเฉย อือหือ น่าจะสิบนาทีเลยใช่ป่ะ อ่ะ บรรยากาศริมทางหน่อยมันจะมีอยู่สองร้านเมื่อกี้พี่บอกไปคือมันจะมีร้านตรงนี้ร้านหนึ่งที่พี่เขาบอกว่าถ้ามาร้านข่าวต้องเลยมากกตีนเป็ด นะแต่ว่าร้านพี่เนี่ยมันจะมีต้นตีนเป็ดอยู่เนี้ยแต่เรื่องเรื่องผมกำลังรอน้องมาเสิร์ฟเบียร์อยู่ น้องไม่ยอมมานะน้องเขินกล้องกลัวออกกล้องเดี๋ยวให้ออกกล้อง เออ น้องทำงานอยู่ นี่ชิ้นวัวชิ้นวัว ชิ้นวัว เป็นชิ้นวัวครับ เราจะกินมะนาวตาม อืม อือหือ